ฮัลโหล test test โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผม laggerthejk กับ Honkai Star Rail หรือรางดาวนั่นเอง วันนี้จะมาพูดถึง part ที่ 2 Simulate Universe โลกไหนใช้พรอะไรใช้ตัวอะไรมาดูกันนะครับ โลกที่ 3 เราที่กับ G Path ครับ ซึ่ง G Path จะมีทั้งหมด 3 phase แต่ละ phase ระหว่างนั้นจะมีการกางโล่ให้กับลูกน้อง และทั้ง 3 phase จะมีการเรียกทหารซิลเวอร์เมนออกมาช่วยตี โดยระหว่างกางโล่เนี่ยเราจะไม่สามารถทำ damage ให้กับลูกน้องได้ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องเบรกโล่ก่อน เลยมี path ออกมาให้เลือกแค่ 3 path ก็คือ 3 พร 3 สายที่ผมแนะนำให้เล่นคือ 1 อนุรักษ์ 2 ลบล้าง 3 ล่าสังหาร key character ของอนุรักษ์ หรือตัวที่จะต้องมีในอนุรักษ์ก็คือ MC ไฟและ Serval Serval จะมีในทุกสายครับ เพราะมันคือตัว damage ที่เบรกโล่ได้ไว หรือทำลายจุดอ่อนของ G Path ได้ไว ลบล้างที่ต้องมีคือ Serval เพราะ Serval สามารถแปะสายฟ้าได้ หากโชคดีคุณมีแซมโป คุณสามารถใช้แซมโปในการแปะสถานะได้ หรือใช้ด้านเหิงก็ได้ครับที่แปะลมเฉือน 3 ล่าสังหารง่ายๆครับ แต่ทีมคุณต้องถึกและนาตาชาคุณต้องหิวแรง เพราะมันจะเป็นพรสายที่คุณจะเร่งเบรกโลกของ G Path ให้ได้ไวมากที่สุด จากการที่คุณเร่ง action ได้ จากการที่คุณมี Critical Damage มี buff คี boost และมี ulti ที่เป็นธนูยิงลงมาทำให้เราสามารถ break phase โล่ของ G Path ได้ไว ต่อกันในโลกที่ 4 คุณจะได้เจอกับซาวาล็อกที่เป็นบอส ซึ่งใน phase 1 และ phase 2 จะมีการเรียกหุ่นยนต์ออกมา ใน phase 1 จะเรียกออกมาทั้งหมด 4 ตัวฝั่งละ 2 phase ที่ 2 จะเรียกหุ่นยนต์ใบเลื่อยออกมา 2 ตัว และ phase ที่ 3 จะมีการเรียกหุ่นยนต์มือที่ไม่ใช่มือระเบิด แต่เป็นมือที่สามารถดึงตัวละครของเราไปครอบไว้และทำ damage ทุกๆ turn ที่ถึง turn ของมือ เพราะฉะนั้นตัวที่จำเป็นจริงๆ คือ Serval MC ไฟแอสตาหรือคุณสามารถเอาแอสตาออกและเปลี่ยนเป็นด้านเหิงก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวสวอล็อกแพ้ไฟสายฟ้าและลม โดย path ที่ผมแนะนำหรือพรสายที่ผมแนะนำจะมีต่อไปนี้ 1. อนุรักษ์ 2. ลบล้าง 3. ล่าสังหารทำไมถึงมีอนุรักษ์ เพราะว่าคุณมี MC ไฟ คุณสามารถที่จะเล่นผ่านอนุรักษ์ได้ โดยคุณจะทำ damage quake กลับไปก็ได้ หรือทำ damage quake ตอนตีก็ได้ และเป็นการเพิ่มโล่ให้กับทีมของเราด้วย เพื่อเพิ่มความถึกเพราะสวอล็อกมี skill โจมตีหมู่ ลบล้าง หากคุณมีแซมโปหรือด้านเหิงก็ได้ แต่คุณมีเซอร์วอลอยู่แล้ว คุณสามารถเล่นผ่านลบล้างได้ ซึ่งผ่านลบล้างผมทดลองแล้วเป็น path ที่ถ้าเลือกพรมาครบระดับหนึ่ง สามารถผ่านโลกที่ 4 ได้ไม่ยากเลย และสุดท้ายครับล่าสังหารเป็น path ที่เล่นได้ทุกโลกจริง ๆ เพราะมันคือ path ที่ทำ damage เร่ง action เร่ง turn อยู่แล้ว แต่ทีมคุณก็ต้องถึกเพราะว่ามันไม่ได้มีพรที่เกี่ยวกับการทำ damage เยอะขนาดนั้น มันเป็นการทำ damage จากตัวละครคุณเป็นหลัก โลกที่ 5 คุณจะได้เจอกับคาฟค่าคาฟค่า phase แรกจะมีลูกน้องอยู่ แต่เมื่อผ่านไป phase ที่ 2 และ phase ที่ 3 จะไม่มีการเรียกร้องเกิดขึ้น ความน่ากลัวของคาฟค่าคือ damage ที่เป็นสายฟ้าที่สามารถติดสถานะช็อตไฟฟ้าให้คุณได้ และสามารถที่จะควบคุมตัวละครของคุณได้ เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องมีตัวละครลบ debuff โดยตัวละครสายฟรีที่ลบ debuff ได้ และมีอยู่ณตอนนี้ในเกมคือ 1 มีนาและ 2 นาตาชา โดยทั้ง 2 ตัวนี้คุณจะต้องทำการอัพ trace ของทั้งคู่ก่อน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเป็น trace นี้ โดยตรงเนี้ยสามารถเล่นผ่านได้เยอะมากขึ้น 1. ความทรงจำ 2. เฟื่องฟู 3 ล่าสังหารและ 4 อนุรักษ์ทำไมถึงเล่นความทรงจำเพราะเราสามารถแช่แข็งคาฟค่าได้ และเรามีมีนาที่สามารถทำ damage น้ำแข็งเพิ่มเติมได้ หรือสามารถแช่แข็งได้ โดยเราจะไปเล่นกับ debuff Dissociation ที่จะทำ damage เพิ่มเติมเมื่อเกิดการลบของ debuff นี้ออกไปนั่นเอง เฟื่องฟูสามารถเล่นได้หากคุณเลือก Resonance ของพรที่เป็นตัวลบ debuff คุณสามารถเอามีนาออกไปได้ และสามารถเล่นตัว damage pure ได้เลย เพราะมันมีการล้าง buff จากนาตาชาอยู่แล้ว และจากพรเพิ่มเติม ตรงนี้สามารถเล่น damage 3ตัวและ heal 1ตัวได้ สายที่ 3 ล่าสังหารแน่นอนครับเล่นได้ทุกสายอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกความทรงจำล่าสังหารและอนุรักษ์คุณจะต้องมีลบ debuff 2ตัว คือนาตาชาและมีนาสุดท้ายครับอนุรักษ์ทำไมถึงอนุรักษ์สามารถเล่นได้ เพราะคุณมีมีนา คุณสามารถเลือกพร1อันที่สามารถให้โล่กับมีนาได้ หากมีนาให้โล่กับเพื่อนทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปโฟกัสเรื่องเลือดของมีนามากนะทำให้มีนาสามารถเล่น build defense ล้วนได้เลยนั่นเอง โอเค ต่อมาโลกสุดท้ายโลก 6 โลกที่ต้องเช็ค damage ค่อนข้างเยอะ โลกนี้เราจะเจอกับโคโคเรียครับ ซึ่งใน phase แรกจะมีการเรียกเสาน้ำแข็งออกมา 1 เสา ใน phase ที่ 2 จะมีการเรียกโบเนียออกมา พร้อมกับสามารถที่จะเสกเสาน้ำแข็งออกมาได้ 2 เสา และ phase ที่ 3 จะมีการเรียกเสาน้ำแข็งออกมา 2 เสา และมีพายุหิมะที่อยู่ตลอดเวลา จะเป็นความเร็วคงที่อยู่ในแถบ action ซ้ายมือ ที่จะวนมาแช่แข็งผู้เล่นหรือทำ damage ผู้เล่นอยู่ตลอดเวลา โดยพรที่แนะนำจะมีอยู่ 2 สายคือ 1 อนุรักษ์และ 2 ล่าสังหารทำไมถึงเลือกอนุรักษ์เพราะเรามี MC ไฟที่สามารถให้โล่ได้ และทำ damage โดยตรงกับโคโคเรียได้เพราะโคโคเรียแพ้ไฟและสายฟ้า แถมยังมีเรื่องของ resonance ของพรที่ทำให้สามารถป้องกัน damage เพิ่มเติมที่เกินออกมาได้ นั่นก็คือ ulti ของโคโคเรียที่มีการโปรยน้ำแข็งนั่นเอง และอีก path หนึ่งคือล่าสังหาร ล่าสังหารจะมีหน้าที่ในการทำลายเสาทั้งสองของโคโคเรีย หากมี damage มากพอ จะสามารถกดทีเดียวแล้วพังไปเลย และเป็นการเร่ง action เพื่อที่จะรีบปิด damage หรือรีบเบรกตัวโคโคเรียหรือโบเนียเพื่อไม่ให้กระทำอื่นๆ เช่นโคโคเรียจะ ulti หรือโบเนียจะทำการเร่ง turn เพื่อให้โคโคเรียขึ้นมาปล่อย ulti ตรงเนี้ยอันล่าสังหารเลยจำเป็นมากๆ โดยตัวละครที่แนะนำแน่ๆเลยคือ 1 MC ไฟ 2 Serval และ 3 แอสตานาตาชาอยู่แล้ว เหตุผลว่าทำไมถึงเรียกแอสตาขึ้นมา เพราะว่าแอสตา skill ต่อสู้หรือ skill E สามารถโจมตีเพิ่มเติมอีก 4 ครั้งได้ หากว่ามีแค่โคโคเรียตัวเดียวเราสามารถที่จะเบรกโคโคเรียได้ไวมากๆใน phase ที่ 1 และ phase ที่ 3 นั่นเอง สรุปโดยรวมนะครับพรที่เล่นได้ทุกโลกเลยคือล่าสังหารและอนุรักษ์ เพราะฉะนั้นตัวละครที่คุณอาจจะได้ปั้นแน่ ๆ เลยคือ MC ไฟ MC กายภาพ เซอร์วอลนาตาชาแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนที่เหลือที่จะต้องปั้นเพิ่มเติม หรือไม่ปั้นก็ได้คือแอสตาและเถิง 2 ตัวนี้นะครับสำหรับตัวละคร4ดาวสายฟรีที่ได้มา โดย part นี้จะจบแค่นี้ครับ part ต่อไปจะเป็นเรื่องของการอธิบายเรื่องของพรทุกอันไม่นับตัว path resonance หรือตัว skill path ของพรนั้นๆนะครับและวัตถุหายาก หากมีคำถามเพิ่มเติมอะไร สามารถสอบถามใน Discord ได้เลยที่อยู่ใน description หรือในคอมเมนต์ YouTube ได้เลยครับ หากชอบกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทยอยทำอีกคลิปหนึ่งซึ่งคลิปหน้าอาจจะยาวอยู่พอสมควร แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นไฟล์ doc เอาไว้อธิบายไว้ให้เพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ